บังแรกผ่านไปแล้วครับ วิว
มาครับมึงหลังต่อไปครับบาทนี้ โอ้ หลังนี่ไหม
จะได้เสียนำ
หืม
เฮ้ย
คือเป็นเบาวิววิวเนาะ
บ่นักตึงๆเลยเนาะ
บัวครับ
ผ่านไปแล้วครับ บังที่สอง สรุป ว่างครับ
ว่างเปล่าครับ มาเมืองบังต่อไปครับบังที่สามครับบาทนี้ โอ้ยบังที่สามคือลอยอยู่เนาะ
บ่แม่นลอยโชว์บ่
อือ
เป็นหน้าตาตัวนี้แสดงว่าเต็มบังแน่นอนนี่
มึงทาแหละคือสิถืออยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิจักตัว
คุบยังไง
คุบเด้อครับนี่
ว้าว เอ้ยหมานแล้วครับ งูน้อยหมานแล้วเสี้ยนดับบนหมานแล้ว อันนี้บอกเอิญปลาไหลนี่
แม่นครับนี่แหละครับ
ภาษาอีสานเอิญเอียน
เอียนครับ
พุ่นแล้วครับหมานแล้วครับ
เอาบางนี่ก็บ่ผิดหวังครับบางนี้ อันนี้ก็บ่ผิดหวังคือกันครับ
จับดีๆมันกัดได้
โอ้โห เอา
ไหลมาไหลอ่ะแล้วไหลอ่ะ
เบาแหละถือจบคลิป
ไล่ใส่
มาไหลมาไหลอ่ะ
<laughs> เห็นว่า หนุ่มบอลลอกหากินนี่อยู่
กับคลิปบังลั่นครับ
เอาดับรถก็มียังนี่ บวกหู
ว่าที่จะปืนในบริเวณหน้าครับ
หืม
โอ้โห โอ้พี่น้องเบิ้งเบิ้งครับ
เอาหนึ่งสอง action
เออนี่แหละครับของหมานแนวเสียบได้นี่
ของการ
อืม
เข้าไปใส่มาวังมือขึ้นเมื่อวานนี้ครับ
นี่แหละ นี่ละนี่ละ
โอ้บังลั่นเนาะนี่
ใส่มันขึ้นสอดแจ้ง
อืมเต็ม
นี่แหละเขาเรียกไอ้หนุ่มเมืองปลาไหล นี่นี่ลั่นไม้ เจิมของไม้นี่
โอ
เอ้้ย สิบสิบบังครับนี่ อันนี้ก็แปดบัง
เด็กจังโลนั่นคาดการ
ประมาณสี่โลนี่แหละครับ
อืมหมานอยู่ตัวนี้
หมานหมานหมาน
แล้วนี่แหละบ้านเฮาก็มีซ้ำนี่แหละครับบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ
หายสุดท้ายนี่ก็คือเก่าแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตาม
คลิปยังนี่
กดซับหัวหิงไข่นำเนี่ยบ่
จะไปซับยังหัวยังไข่ตั้งแต่พัดอยู่
บ่ <laughs>
ไป ฝากติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง
หลังจากคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่เท่านี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ
ไปเอา